Good morning ครับเพื่อนๆ เช้าวันเสาร์ที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้วันพระนะครับ แรมแปดค่ำเดือน สาม ปีเถาะนะครับ เช้านี้ที่วัดเพลงนะครับ มาไม่ทันพระครับ ตามพระไปที่ตลาดดีกว่าครับ วัดเพลงมีจุดเด่นคือพระอุโบสถสีชมพูนะครับ ขอส่งความรักความปรารถนาดีให้ผองเพื่อนผ่านทางคลิปนี้นะครับ ให้เพื่อนๆมีความสุข สุขภาพแข็งแรงๆ เดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยปลอดภัยครับ รับพรพระกันนะครับนะครับ
สาธุอานิสงส์แห่งการบริจาคทานจำเริญประโยชน์ในล้าน สุขีติกายุโกโห ตุสัพพโลกาวินิมุตโตสัพพสันตาปวัติโตสัพพเวลาปฏิคันโตนิโตโส อภิวาทนาสีริสานิจังวุฒาปจายิโนจุตโลธรรมโยโนติกาพลังขอความสุขความสวัสดีก็แก่ชายมีแก่ท่านหลานจงเมื่อเถินเจ้าหลานนะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ครับครับ
ดีจ้าลูก
ครับ สาธุครับ
ตั้งธรรมนะ
ครับมา ครับ
สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนสีลิสนิจัง พุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพลังเจริญวันนะลูกนะไม่จบไม่จบจ้า
สาธุครับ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 ครับ